เวลาที่เรานั่งลงกินอาหารสักมื้อหนึ่ง คุณเคยสังเกตไหมครับว่า ส่วนใหญ่เรารีบกินไปตามความหิว หรือมัวแต่ตามใจกับรสชาติ จนแทบไม่รู้ตัวเลยว่าเรากำลังกินอยู่จริงๆ แต่ในทางธรรม พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า แม้การกินก็เป็นการภาวนาได้ ถ้าเรากินด้วยสติ รู้จักหายใจ รู้จักลิ้มรสโดยไม่เผลอตามความอยาก ใจเราจะสงบ และกายเราก็จะได้รับประโยชน์อย่างแท้จริง ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาธรรมะ ที่เราจะชวนกันฝึก กินอย่างมีสติในทุกมื้ออาหารไปพร้อมกันครับ อาหารคือปัจจัยยังชีวิต ไม่ใช่ของสนองความอยาก เวลาที่เรานั่งลงตรงหน้ามื้ออาหาร หลายครั้งเราแทบไม่ได้มองมันว่าเป็นเพียงสิ่งที่ค้ำจุนชีวิต แต่เรากลับมองมันเป็นเครื่องสนองความอยาก กินเพื่อตามใจลิ้น มากกว่าจะกินเพื่อให้ร่างกายดำรงอยู่ได้ ผลก็คือ ยิ่งกินยิ่งอยาก ยิ่งตามใจก็ยิ่งไม่รู้จักพอ และบ่อยครั้ง ความสุขจากรสชาติอยู่ได้เพียงชั่วครู่ แต่ความหนักกายและความฟุ้งซ่านในใจก็ตามมา พระพุทธเจ้าทรงสอนชัดว่า การฉันอาหารของภิกษุทั้งหลาย ไม่ใช่เพื่อความเพลิดเพลิน ไม่ใช่เพื่อความกำหนัด ไม่ใช่เพื่อโอ้อวด แต่เพื่อยังอัตภาพให้เป็นไป เพื่อบำบัดความหิว เพื่อเกื้อกูลต่อการปฏิบัติธรรม คำสอนนี้สะท้อนว่าการกินไม่ควรถูกใช้เป็นเครื่องมือของกิเลส แต่เป็นเพียงการเลี้ยงกายให้พออยู่ได้ เพื่อทำสิ่งที่มีคุณค่าต่อไป หากเรามีสติในขณะกิน เราจะเห็นชัดว่า อาหารคือปัจจัย ไม่ใช่ของหรูหรา ไม่ใช่ของที่ต้องตามใจเสมอไป แต่คือสิ่งที่ทำให้เรายังหายใจ ทำงาน และใช้ชีวิตอย่างสมดุล หากเรากินเกินพอดี ใจก็จะฟุ้งซ่าน กายก็จะหนัก อาหารที่ควรเป็นยา กลับกลายเป็นพิษ แต่ถ้าเรากินอย่างรู้ตัว อาหารก็คือธรรมะที่สอนให้เรารู้จักพอดี ในความเป็นจริงแล้ว อาหารไม่ต่างจากเชื้อเพลิงที่ใส่เข้าไปในตะเกียง เพื่อให้แสงไฟสว่าง ถ้าใส่มากเกินไป น้ำมันก็ล้นออกมา ถ้าใส่น้อยเกินไป ไฟก็ดับ แต่ถ้าใส่พอดี ไฟก็สว่างอย่างสมดุล กายของเราก็เช่นกัน ต้องการอาหารเท่าที่จำเป็น ไม่มากหรือน้อยเกินไป ในทางธรรม หากเรามองอาหารด้วยปัญญา เราจะเห็นโทษของการกินตามกิเลส และจะเข้าใจคุณค่าของการกินด้วยสติ อาหารจึงเป็นบทเรียนที่เตือนให้เราไม่หลงไปกับความอยาก เพราะความอยากนั้นไม่มีวันเต็ม แต่การรู้จักพอดีจะนำมาซึ่งความสุขที่แท้จริง เพื่อให้เห็นภาพลองฟังเรื่องเล่าในสมัยพุทธกาล มีภิกษุหนุ่มรูปหนึ่ง ชื่อโสนทัศนะ ท่านเพิ่งบวชใหม่ และยังติดรสอาหารอยู่มาก ทุกครั้งที่ออกบิณฑบาต ท่านจะเลือกบ้านที่มักถวายอาหารอร่อย และเมื่อฉันเสร็จก็มักจะคิดถึงรสชาติอยู่นาน วันหนึ่ง พระพุทธเจ้าทรงทราบจึงตรัสเรียกโสนทัศนะมาสอน พระองค์ตรัสว่า ภิกษุเอ๋ย อาหารไม่ใช่เพื่อความเพลิดเพลิน แต่เพื่อยังชีวิต เมื่อเธอยึดติดรส เธอกำลังให้อาหารกลายเป็นเครื่องมือของกิเลส แต่ถ้าเธอรู้จักฉันด้วยสติ อาหารก็จะเป็นเพียงปัจจัยให้กายยังคงดำเนินต่อไป เพื่อเกื้อกูลต่อการปฏิบัติธรรม โสนทัศนะได้ฟังแล้วจึงเปลี่ยนวิธีมอง เขายังคงฉันอาหารทุกวัน แต่ไม่หลงไหลในรสชาติอีกต่อไป ท่านใช้เวลาฉันเพื่อระลึกถึงความไม่เที่ยงของอาหาร และเห็นว่ากายนี้ต้องพึ่งพาเพียงปัจจัยเพื่อดำรงอยู่เท่านั้น ไม่ใช่เพื่อความสุขที่ลิ้น เมื่อใจคลายจากความยึดติด ร่างกายก็เบา และใจที่เคยวุ่นวายกลับสงบขึ้น เรื่องนี้ทำให้เราเห็นว่าการกินคือการฝึกธรรมะได้จริง ถ้าเรามองว่าอาหารเป็นเพียงปัจจัยยังชีวิต ใจก็จะไม่ถูกลากไปด้วยกิเลส แต่ถ้าเราหลงไหลในรสชาติ อาหารก็จะกลายเป็นเครื่องผูกมัดใจ ให้เราไม่รู้จักพอ ดังนั้นทุกครั้งที่นั่งกิน ลองถามตัวเองว่าเรากำลังกินเพื่ออะไร เพื่อเลี้ยงกายให้อยู่ หรือเพื่อตามใจความอยาก ถ้าเราฝึกกินด้วยสติ อาหารทุกมื้อก็จะกลายเป็นธรรมะที่ค้ำจุนไม่เพียงแต่ร่างกาย แต่ยังเกื้อกูลให้ใจเราเดินอยู่บนเส้นทางแห่งความสงบด้วย
การเคี้ยวอย่างรู้ตัวคือการภาวนาในชีวิตประจำวัน หลายคนอาจคิดว่าการภาวนา การเจริญสติ ต้องเกิดขึ้นเฉพาะเวลาที่เรานั่งขัดสมาธิ นับลมหายใจ อยู่ในที่สงบเงียบ แต่ในความเป็นจริง พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า สติสามารถเกิดขึ้นได้ในทุกอิริยาบถ ทุกการกระทำ และหนึ่งในช่วงเวลาที่เรามักละเลยที่สุดก็คือ เวลาที่เรากำลังกินอาหาร การกินอาหารเป็นสิ่งที่เราทำทุกวัน วันละหลายครั้ง แต่เรามักกินด้วยความเคยชิน กินไปคุยไป กินไปคิดไป กินเพื่อตามใจลิ้นมากกว่ากินเพื่อเลี้ยงกาย แต่ถ้าเราลองกลับมามีสติ กินช้าลง เคี้ยวอย่างรู้ตัว รู้รสชาติที่เข้ามาสัมผัสลิ้น รู้ว่ากำลังเคี้ยว กำลังกลืน ทุกคำที่กินก็กลายเป็นการภาวนาได้ การเคี้ยวอย่างรู้ตัวทำให้เราเห็นความจริงของกายและใจในขณะนั้น เราไม่ได้กินเพื่อความเพลิดเพลิน แต่กินเพื่อยังชีวิต กินเพื่อให้กายมีกำลังใช้ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อไป ทุกคำที่เคี้ยวด้วยสติจึงเป็นการฝึกใจให้อยู่กับปัจจุบัน เป็นการเตือนให้เรารู้จักพอดี และไม่หลงไปตามความอยาก หากเราฝึกกินเช่นนี้เป็นประจำ ใจจะค่อยๆสงบขึ้น เหมือนกับเวลาที่เรานั่งสมาธิ เพราะแท้จริงแล้ว การนั่งสมาธิและการเคี้ยวอย่างรู้ตัว คือการฝึกสิ่งเดียวกัน นั่นคือการรู้เท่าทันในสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นตรงหน้า ไม่ปล่อยใจให้ลอยไปในอดีตหรืออนาคต การเคี้ยวจึงไม่ใช่เรื่องเล็กๆ แต่คือโอกาสในการเจริญสติที่อยู่ในชีวิตประจำวันของทุกคน การกินอย่างรู้ตัวไม่เพียงแต่ทำให้ใจสงบ แต่ยังก่อให้เกิดผลดีต่อสุขภาพกายด้วย เพราะเมื่อเรากินช้าลง เคี้ยวอิ่ม เคี้ยวละเอียด เราจะอิ่มเร็วขึ้น กินน้อยลงโดยธรรมชาติ และร่างกายก็ย่อยได้ดีขึ้น นี่คือประโยชน์ที่เกิดขึ้นพร้อมกันทั้งกายและใจ พระพุทธองค์ตรัสว่า ผู้มีสติย่อมอยู่เป็นสุขเสมอ ไม่ว่าจะกำลังทำสิ่งใด แม้เพียงการกินอาหาร หากทำด้วยสติ ก็กลายเป็นการภาวนา และเป็นหนทางไปสู่ความสงบได้เช่นเดียวกับการปฏิบัติธรรมอย่างอื่น เพื่อให้เห็นภาพ ลองฟังเรื่องเล่าในสมัยพุทธกาล มีสามเณรรูปหนึ่งชื่อสุมนะ เป็นเณรที่ซุกซน และมักรีบกินอาหาร เวลาฉันก็มักจะตักเข้าปากอย่างรวดเร็ว ไม่เคี้ยวให้ละเอียด เพราะใจเต็มไปด้วยความอยาก วันหนึ่ง พระพุทธเจ้าทรงเห็นพฤติกรรมของเณร จึงตรัสสอนว่า สุมนะเอ๋ย การฉันเช่นนี้ไม่ต่างจากการตามใจกิเลส อาหารควรเป็นเพียงปัจจัยเพื่อยังชีวิต มิใช่ของเล่นของความอยาก พระองค์จึงให้สุมนะฝึกฉันอย่างมีสติ เคี้ยวทีละคำ รู้ตัวในทุกครั้งที่เคี้ยวและเกลื่อน ในตอนแรก เณรรู้สึกอึดอัด แต่เมื่อทำไปทุกวัน ใจก็ค่อยๆสงบลง ความอยากที่เคยพลุ่งพล่านก็เบาลง สุมนะเริ่มเข้าใจว่า แม้เพียงการเคี้ยวข้าวก็เป็นการฝึกภาวนาได้ และทำให้ชีวิตประจำวันเต็มไปด้วยธรรมะ เรื่องนี้สอนเราว่า การภาวนาไม่จำเป็นต้องแยกออกจากชีวิตจริง แต่สามารถเกิดขึ้นได้แม้ในสิ่งเล็กน้อยที่สุด เช่น การกินอาหาร ถ้าเราเคี้ยวอย่างรู้ตัว ทุกมื้อก็จะกลายเป็นการปฏิบัติธรรม ทุกวันก็จะกลายเป็นโอกาสในการฝึกใจให้สงบ และเราจะพบว่า ธรรมะมิได้อยู่ไกลเลย แต่อยู่ในทุกลมหายใจและทุกคำที่เรากิน
รู้รสแต่ไม่ติดรส เวลาที่เรานั่งลงกินอาหาร ความจริงแล้ว ทุกคนย่อมรับรู้รสชาติที่มากระทบลิ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ รสหวานก็รู้ว่าหวาน รสเค็มก็รู้ว่าเค็ม รสเผ็ดก็รู้ว่าเผ็ด นี่คือธรรมชาติของการรับรู้ แต่สิ่งที่ทำให้เราทุกข์ไม่ใช่การรู้รส หากแต่เป็นการติดรส เมื่อใจไปยึดถือว่า อาหารแบบนี้เท่านั้นที่อร่อย อาหารแบบนั้นไม่ถูกปาก ใจเราก็จะถูกลิ้นบงการทันที พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เราเห็นว่า ความสุขจากรสชาติเป็นเพียงสุขชั่วคราวอยู่ได้ไม่นาน หลังจากกลืนลงไปแล้ว ความสุขก็หมดไป ถ้าใจไปยึดติด เราจะกลายเป็นทาสของรสอาหาร ยิ่งอยากก็ยิ่งหิว ยิ่งได้ก็ยิ่งอยากมากกว่าเดิม ไม่เคยเต็มอิ่มจริงๆ แต่ถ้าเราเพียงรู้รสแล้วปล่อยผ่าน ไม่หลง ไม่ติด ไม่ตามใจเกินไป ใจก็จะสงบและเป็นอิสระ การกินอาหารด้วยสติ จึงเป็นการฝึกปล่อยวางอย่างหนึ่ง เรารับรู้รส แต่ไม่ยึดติดกับรสนั้น ไม่ได้ปฏิเสธความอร่อย แต่ไม่ปล่อยให้ความอร่อยกลายเป็นโซ่ตรวนผูกใจ เรากินเพื่ออย่างชีวิต กินเพื่อให้กายมีกำลัง ไม่ใช่เพื่อสนองความอยากที่ไม่มีที่สิ้นสุด ถ้าเราฝึกได้แบบนี้ ใจก็จะค่อยๆเบา และเราจะพบว่าความสุขแท้จริงไม่ได้อยู่ที่การตามใจลิ้น แต่คือใจที่เป็นอิสระจากลิ้น รู้รส แล้วปล่อยรส ไม่ยึดติด ไม่ผลักไส เมื่อใจกินด้วยสติ อาหารทุกมื้อก็จะเป็นธรรมะที่สอนให้เราเข้าใจความไม่เที่ยง เพราะรสชาติที่ว่าอร่อยที่สุด ก็ไม่อาจอยู่ได้นาน เดี๋ยวก็หมด เดี๋ยวก็เปลี่ยน เดี๋ยวก็เสื่อมสลาย แต่ถ้าใจไม่ติด ใจก็จะสงบ แม้ได้กินของง่ายๆธรรมดา ใจก็ยังอิ่มได้ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น ในสมัยพุทธกาล มีภิกษุหนุ่มรูปหนึ่งชื่อนันทะ นันทะเป็นผู้ที่ติดรสอาหารมาก เวลาฉันมักเลือกบ้านที่ถวายของอร่อย และบางครั้งเมื่อได้อาหารที่ไม่ถูกใจ ก็มักจะไม่ยอมฉัน วันหนึ่ง พระพุทธเจ้าทรงทราบเรื่องนี้ จึงตรัสสอนนันทะว่า นันทะเอ๋ย เธอกำลังยึดติดในรส และปล่อยให้ลิ้นเป็นเจ้านาย เมื่อเธอตามใจลิ้น ใจเธอก็จะไม่เคยอิ่ม แต่ถ้าเธอรู้รส แล้วไม่ติดรส ใจเธอจะพ้นจากความหิวที่แท้จริง พระองค์สอนให้นันทะฉันด้วยสติ รู้รสชาติแต่ไม่ตามใจรสนั้น เมื่อฝึกไป นันทะก็เริ่มเห็นว่า ความอร่อยอยู่ไม่นาน เดี๋ยวก็ผ่านไป แต่ใจที่ปล่อยวางต่างหากที่ทำให้สงบ นับแต่นั้นมา นันทะก็เลิกเลือกอาหาร ไม่ว่าได้อะไรก็ฉันด้วยสติ ใจไม่หวั่นไหว และพบความสุขที่มั่นคงกว่า เรื่องนี้ทำให้เราเห็นว่า การรู้รสไม่ใช่ปัญหา แต่การติดรสต่างหากที่ผูกมัดเรา ถ้าเราฝึกเพียงรู้แล้วปล่อย ไม่ยึด ไม่ติด ใจเราจะอิสระและสงบ อาหารทุกมื้อก็จะเป็นบทเรียนธรรมะที่สอนให้เรารู้จักความไม่เที่ยง และสอนให้เราปล่อยวางได้ในชีวิตจริง
กินด้วยสติทำให้กินน้อยลงแต่สุขมากขึ้น หลายครั้งที่เรากินอาหาร เรามักกินตามความอยากมากกว่าความจำเป็นของร่างกาย เรากินเพราะรสชาติอร่อย กินเพราะเห็นคนอื่นกิน กินเพราะอารมณ์ไม่ดี หรือบางครั้งก็กินเพราะความเคยชิน ทั้งหมดนี้ทำให้เรากินเกินพอดี กายจึงหนัก ใจก็พลอยฟุ้งซ่านตามไปด้วย แต่พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า หากเรากินด้วยสติ ทุกอย่างจะเปลี่ยนไป การกินด้วยสติคือการรู้ตัวในทุกคำที่กิน รู้ว่ากำลังเคี้ยว กำลังกลืน รู้ปริมาณที่พอเหมาะ รู้ความรู้สึกของกายเมื่อเริ่มอิ่ม และรู้จักหยุดเมื่อถึงความพอดี เมื่อเรากินอย่างมีสติ ใจจะไม่ถูกลากไปตามความอยาก แต่กลับมีพื้นที่ให้พิจารณาอย่างรอบคอบว่า ร่างกายต้องการแค่ไหน ผลที่เกิดขึ้นชัดเจนคือ เราจะกินน้อยลง แต่กลับสุขมากขึ้น กายไม่หนักเกินไป ไม่อึดอัด ไม่ง่วงหลังอาหาร ใจก็โปร่ง เบา และไม่ฟุ้งซ่าน การกินอย่างมีสติอย่างเป็นการฝึกสละความอยากเล็กๆในชีวิตประจำวัน และการสละเช่นนี้เองที่ทำให้ใจเข้มแข็งขึ้น เมื่อเรากินน้อยลง ร่างกายก็แข็งแรงขึ้น ย่อยได้ดีขึ้น ไม่ต้องแบกรับภาระเกินจำเป็น และเมื่อใจไม่ถูกความอยากครอบงำ เราก็จะมีเวลามากขึ้น มีพลังงานมากขึ้น ที่จะใช้ไปกับสิ่งที่เป็นประโยชน์ แทนที่จะหมดไปกับความอิ่มเกินพอดี พระพุทธองค์ตรัสว่า ผู้มีสติย่อมรู้จักพอดีในปัจจัยสี่ การรู้จักประมาณในการกินคือหนึ่งในสิ่งที่ทำให้การปฏิบัติธรรมเจริญ เพราะกายไม่หนัก ใจไม่มัวเมา และสติสามารถตั้งมั่นได้ง่ายขึ้น การกินด้วยสติจึงไม่ใช่เพียงเรื่องสุขภาพกาย แต่คือการบ่มเพาะจิตใจให้สงบและมั่นคงด้วย เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น ลองฟังเรื่องเล่าสมมุติในสมัยพุทธกาล มีภิกษุรูปหนึ่งชื่อวังคีสะ เดิมทีท่านเป็นคนติดการกิน เวลาฉันก็มักตักมากเกินไป กินจนแน่นท้องและง่วง ทำให้ไม่สามารถเจริญสมาธิได้ วันหนึ่งพระพุทธเจ้าทรงเห็นความทุกข์ของวังคีสะ จึงตรัสว่า วังคีสะเอ๋ย การฉันที่เกินพอดี เป็นเหตุแห่งความฟุ้งซ่าน และเป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติ หากเธอมีสติ รู้จักพอดี กายจะเบา ใจจะโปร่ง และการภาวนาจะเจริญขึ้น พระองค์จึงสอนให้วังคิสะเจริญสติในขณะฉัน รู้ตัวในทุกคำที่เคี้ยว รู้จักหยุดเมื่ออิ่มพอดี ไม่ตามใจความอยากที่เรียกร้องให้กินต่อ วังคิสะทำตามอย่างตั้งใจ ไม่นานนัก เขาพบว่ากายไม่หนักเหมือนก่อน ใจก็สงบขึ้น การภาวนาก็ง่ายขึ้น และท่านกล่าวในภายหลังว่า ความสุขที่ได้จากการกินอย่างมีสติ สุขและเบากว่า ความสุขจากการกินอิ่มเกินไปหลายเท่า เรื่องนี้สอนเราว่า การกินน้อยลงไม่ใช่การบังคับตนเองให้อดทนอย่างทรมาน แต่คือผลจากการกินด้วยสติ เมื่อใจรู้เท่าทันความอยาก รู้จักพอดี เราจะพบว่ากินน้อยก็สุขมากได้ เพราะกายไม่ทุกข์ ใจไม่หนัก และสิ่งที่เหลืออยู่คือความสงบที่แท้จริง และนี่คือสิ่งที่ผมอยากชวนคุณลองทำดูครับ การกินอย่างมีสติไม่ได้ช่วยแค่สุขภาพกายดีขึ้น แต่ยังทำให้ใจเราเบาสบาย และรู้จักพอในทุกคำที่กิน แล้วคุณล่ะครับ เคยลองกินช้าๆ แล้วสังเกตตัวเองบ้างไหมว่า รสชาติจริงๆของอาหารมันต่างจากตอนที่เรากินเพลินๆแค่ไหน ลองมาแชร์ประสบการณ์ของคุณในคอมเมนต์หน่อยนะครับ ผมอยากฟังเรื่องราวจากคุณจริงๆ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เพื่อส่งต่อแนวทางการใช้ชีวิตแบบมีสติให้กับคนที่คุณรัก และกดติดตามช่องของเราไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปที่ช่วยให้ทั้งชีวิตและใจคุณแข็งแรงขึ้น ขอบคุณที่รับชมและรับฟัง ขอให้ทุกมื้ออาหารของคุณเต็มไปด้วยความสุข และขอให้คุณโชคดีในทุกๆวันครับ สวัสดีครับ